Are you ready for the rough?
สวัสดีครับพบกับรายการ เอส เอ็ม จี นะฮะ วันนี้จะมาทำอะไรครับ วันนี้จะมาเล่นพี่เล่นพี่เล่นกันสักหน่อยครับ อ่า บ้าน NPC เหล่านี้นะฮะ หมูเฮาพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอา ที เอ็น ที กับอันนี้นะฮะ แล้วก็เอาสักจุดหนึ่ง เอา เอา เอาให้แน่ว่ามันเป็นจุดตรงกลาง กูไม่จุดตรงกลางก็ได้ ขุดให้ถึง bedrock เลยนะฮะ อ่ะ โอเคว้าเลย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  bedrock มันหนึ่งโอเค แล้วก็วางนี้ขึ้นไป เป็นเกมกีฬาสนุกสนุกนะฮะ ขอดูไว้ก่อน ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบนะให้เราวางอันนี้นะ อันนี้ก็ต้องจบออกมา เห็นไหมครับ มันก็จะลามมานะ โอเค นี่ก็รอสนุกกันได้เบย เยี่ยม วิธีหาแร่นะฮะ ก็คือแบบนี้นั่นแหละ แต่อย่าทำนะครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
Are you ready for the rough?